บรรยากาศยามแลงครับ เฮ้ย
โอ้ย
ใส่ละบ่าวแต้มต่อ
โอ้
บ่บ่าวตัวอีใส่คือว่ามาเรียน
บ่าวอยู่นั่น
บ่าวเล่นลมเบาตัวนี้ ข้างหน้ายังบ่ทันแห้งโอ้แล่นบ่าวบ่ทันม่วน พุ่นอีกแก่งหนึงอยู่พุ่น พุ่นอีกแก่งหนึง
โอ้มึงจะเล่น
ลมกำลังมา
ไหนมันมันอีกกันนี่นี่มันดีมันอีก มันสีเหลือง
อ้าวเอามันคือหมุนหั่นจ้า หมุนหาลมถือไว้ซื่อบ่ตกดอก บ่าวโกงว่ามันถึงลมแห้งก็เลยเป็นแน่น บ่าวหน่อยนะ ต่อใส่บ่าวตัวนี้ใส่
งาน
เอาคือบ่มาเล่น
เดี๋ยวค่ะ
เอา
ก็มันหยัง
บ่าวจริงบ่นี่เอ้ยอยู่ว่า เก่ง
อืม
แล่นบ่าวอยู่โรงเรียนเก็บเสือกนำ
อืม
อืมเหือเหือว่าเหือเด้คู่ด่าเด้
มันเถอะอายมัน
เออ
อายมันก็เรียน
เอาจีว่าเฮาเลยเนาะ
บ้าผู้ใดไหนตุ้ยขึ้นป่าไปแบบหลังเอาลูกค้า
แล่นแล่นแล่นลมมาแล้ว อ่านะครับ ทีมงานคุ้มตะเวนตกนะครับ ฝั่งนี้ครับ เป็นเป็น เป็นลั่นเว่เพิ่น ลั่นเว่ไผลั่นเว่มันได้ลั่นเว่ซะอันคุ้มตะเวนตกเอ้ยอย่าบอกนะไปขอหางพระมาอีกอ่ะ
แล้วแล้วมาหายกันเลยล่ะ
โอ้ยบักเฟดมึงไป เอาหางพระมาอีกแล้ว
แม่
แล้วเราก็จมหาผาคุ้มอีก
สไตล์บ้านเฮาเนาะพี่น้อง อากาศยามมีแต่คอยแลนเบา แลนก็บ่มีลม เบาแก่เบาดุยๆมันเบาสิเป็นเดือน
พูดบ่หัวหน้า
เห็นบ่ครับ
อ้าวไปยังมือจะไปโรงเรียนบ่
ครับ
โอ้ เออเออพระเอกเอ้ยพระเอกฟ้าแฝดครับฟ้าแฝดคนนี้ พูดอีกคนหนึ่ง แฝดเพื่อนพุ่นต่อ มามาดิ <laughs>
อ้ายังบ่แห้งเลย
คลองกันแล้วบัด <laughs> คลองกันแล้วบัด โอ้ยกลัวเป็นงูเว้ย
มาละลม